ซึ่งชีวิตมันก็เป็นอย่างนี้แหละ มีสุขบ้าง มีทุกข์บ้าง หรือบางครั้งก็เหมือนกับไม่มีอะไร แต่ว่าชีวิตของเรามันไม่ใช่แค่นี้ คือมันอาจจะมีอะไรที่มันทุกข์ยิ่งกว่านี้ หรือว่ามีอะไรที่มันสุขยิ่งกว่านี้ ที่เรายังไม่เข้าถึง หรือว่าที่เรายังไม่ได้พบ ทำยังไงเราจะไม่ให้แบบทุกข์ยิ่งกว่านี้ อันนี้สำคัญ ทำยังไงเราจะมีความสุข โดยที่ไม่ต้องกลับมาทุกข์อีก หรือว่าทำอย่างไรจะให้เราพ้นจากความทุกข์ ในการเป็นอยู่ในการดำเนินชีวิต ในปัจจุบัน แล้วก็ในภายภาคหน้า จนถึงว่า ในอนาคตจนถึงที่สุด ซึ่งถ้าเราไม่วางแผน ถ้าเราไม่พิจารณา ชีวิตของเราก็อาจจะต้องแบบทุกข์ยิ่งกว่าทุกข์ หรือว่ามีอะไรที่แบบ แย่ยิ่งกว่าแย่ ซึ่งการที่เราจะแก้สิ่งเหล่านี้ เราต้องแก้ที่ปัจจุบันเนี่ย ให้ได้ให้มากที่สุด อนาคตก็จะ ทุเลาเบาบาง อนาคตก็จะ หมดสิ้นซึ่งความทุกข์ที่สุดคือพระนิพพาน